ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำเดือน 3 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีชวด ก้าวสู่เดือนนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด เคลื่อนมาถึงแนวพันธมิตรที่เพิ่มพลัง ทั้งยังได้รับรัศมีกลุ่มดาวมงคล โคจรมาส่องสว่าง เผยให้เห็นวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง อุปสรรคปัญหาที่สะสมและสร้างความกลุ้มใจมาให้ กลับคลี่คลายตัว สามารถเดินมาถึงทางที่เรียบลื่น สิ่งที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือต้องกล้าที่จะเดินหน้าเข้าหาโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆ รักษาความขยันมุ่งมั่น เพื่อเดินไปให้ถึงจุดหมายข้างหน้า ด้านการงานจะพบโอกาสดี มีความก้าวหน้า ธุรกิจการค้าจะพบความรุ่งเรือง และมีเกณฑ์ขยายตัว เมื่อจังหวะที่น้ำขึ้น คุณควรรีบตัก ยิ่งผนวกกับความขยัน ตั้งใจ จะสามารถผลักดันการงานจนบรรลุจุดหมายได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจ เดือนนี้จะมีช่องทางโอกาสเปิดที่ดีสำหรับหลายเรื่อง มีโอกาสที่สินค้าจะเป็นที่ยอมรับสูง หรืออาจก้าวมาเป็นผู้นำการตลาด หรือสร้างชื่อเสียงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ อีกทั้งคุณสามารถเลือกเข้าหุ้น ร่วมทุน หรือจะลงทุนในธุรกิจตัวอื่นที่ชื่นชอบได้ อย่าปล่อยให้เวลาดีนี้ผ่านไปโดยไม่ทำอะไรให้งอกเงยนะคะ ดวงการเงินเดือนนี้ตกที่นั่งอุดมสมบูรณ์ เงินทองยังไหลมาเทมา ยามมีรายรับไหลเข้า คุณก็ควรหมั่นเก็บออมและบริหารให้ดีค่ะ ด้านครอบครัวยังดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นปกติ ประกอบกับญาติมิตรและเพื่อนฝูงในช่วงนี้ล้วนอุปถัมภ์เกื้อกูล ติดขัดมีปัญหา คุณก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีค่ะ ด้านความรักสดใส ต้นรักผลิดอกออกผลสวยงาม ส่วนสุขภาพร่างกาย แข็งแรง เป็นเพราะมีแต่เรื่องน่ายินดี จึงไม่มีอะไรบั่นทอนจิตใจให้เป็นทุกข์ เมื่อใจสบาย กายก็หายป่วยค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีชวดในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 และวันที่ 27 เมษายน วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 12 และวันที่ 24 เมษายน วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 8 วันที่ 20 และวันที่ 29 เมษายน วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 30 เมษายน การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ